สวัสดีค่ะ พบกับแพรมาดามควีนซอสและนี่คือรายการฟันดวงกับควีนดาบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดวงรายเดือนมิถุนายนของคนราศีสิงห์นั่นเองค่ะอ่ะ อยากจะบอกก่อนว่าคนราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะมีการหายใจหายคอได้ดีกว่าเดิมนะคะ จากที่ผ่านๆมาใน สามสี่ เดือนตั้งแต่ช่วงต้นปีอะไรเงี้ย จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยทำอะไรโล่งโปร่งสบาย happy ขึ้นนะคะ แต่แพรรู้สึกว่าของคนราศีสิงห์เนี่ยของคนราศีสิงห์มันจะมีความ challenge อะไรบางอย่างหมายความว่ามันจะเป็น feel ที่เหมือนกับมีบทเรียนบททดสอบเก่าๆอะไรบางอย่างวนกลับมาในชีวิตคุณ ไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายเนี่ยปัญหาที่ก้าวไม่ข้ามบางอย่างมันจะกลับมาอีกครั้งทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ผ่านไปได้นะเฮ้ยเราก็โอเคนะประมาณนั้นนะคะ มันจะเป็นจุดหนึ่งที่พาคิดว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวอะไรทั้งดีและไม่ดีแต่มันทำให้เป็นบททดสอบและอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่อยากให้คนราศีสิงห์รู้สึกเศร้าหรือเสียใจเพราะคนเรามันมี good day และ bad day นะคะมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้แค่เราจะอยู่และเรียนรู้เข้าใจกับมันปรับใช้ในชีวิตยังไงนะคะแต่อยากจะบอกว่าครึ่งเดือนแรกคือค่อนข้างจะดีเลยนะคะการติดต่อเจรจาเจรจาเอกสารใดๆถือว่าดีนะคะเดินทางงานเงินจังหวะอะไรอยากหาอยากอะไรเต็มที่เลยนะคะแต่ระวังครึ่งเดือนหลังมันติดขัดหรือประมาณสิบวันสุดท้ายนะคะติดขัด late delay สุขภาพพังนะคะเจรจาอะไรต่างๆมันไม่ตรงตามที่ตั้งใจหรือทำอีกอย่างได้อีกอย่างหรืออย่างที่บอกค่ะมันจะเป็นช่วง challenge ที่พารู้สึกว่าเรื่องราวเก่าๆบางอย่างอาจจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมหัวข้ออื่นๆกันค่ะ สำหรับส่วนของหัวข้อเรื่องการงานนะคะคนที่ทำงานประจำนะคะเอ่อเอกชนราชการและวิสาหกิจนะคะแล้วก็ทั่วไปแล้วก็น้องๆนักเรียนเนี่ยสามารถอ่านในหัวข้อนี้ได้นะคะอยากจะบอกว่าอืมมันจะมีเกณฑ์ที่ติดขัด late delay ล่าช้าแต่มันจะผ่านไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยแพรรู้สึกว่ามันจะมีวัตถุดิบหรือแวดล้อมที่คุมไม่ได้อย่างเช่นเศรษฐกิจที่แพงขึ้นนะคะคุณอาจต้องมีการออกสิ่งของอะไรบางอย่างไปแทนมีการเบิกเงินอะไรบางส่วนไปก่อนอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าเซ็นงบเอกสารสัญญาให้ดีนะคะอย่าคิดว่าเอ้ยเออไม่เป็นไรหรอกให้ก่อนอย่าจะตอนนี้การเงินสำคัญนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีความตึงเครียดสูงมีสิทธิ์ที่ต้องทำงานคนที่ไม่ชอบแต่มันก็ต้อง ทำให้มัน smooth แล้วออกมาได้เรียบง่ายมากที่สุดอะค่ะแล้วก็จะเป็นช่วงที่แพรมองว่า ปัญหาอะไรหลายอย่างมันยังไม่ถูกแก้ไขได้โดยตรง มันจะเป็น feel ที่เหมือนกับค่อยๆประนีประนอมกันไป บางอย่างเราจะได้เข้าใจใน nature เขา เราจะรู้สึกเครียดหรือกดดันอย่างเงี้ย แต่จริงๆคือพฤติกรรมคนบางคนที่ทำงานด้วย เฮ้ยเขาอาจจะไม่เก่งหรือไม่ถนัดสิ่งนั้นก็ได้นะคะ เลยทำให้อะไรต่างๆมันต้องอาศัยความเข้าใจ แล้วก็ในนี้จะแนะนำนิดนึงว่าเพื่อนคนใกล้ตัวเนี่ยลองหาเวลานอกรอบไปกินไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรพฤติกรรมเนี่ยอาจทำให้เข้าใจกันและกันได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ยังให้ความ support ดีงานต่างประเทศยังถือว่าดีนะคะ แต่เรามีปัญหากับคนอายุน้อยหรือคนรุ่นเดียวกันในเรื่องของคำพูด หรือคนที่มักมีความคิดเป็นเด็กๆพูดจาอะไรกวนๆใส่กันเนี่ยอาจจะมีไม่สนอหูอยู่บ้างนะคะ สำหรับในส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ค้าขาย เอส เอ็ม อี Freelance นะคะ สตาร์ทอัพ เนาะ เป็นจังหวะที่แพรรู้สึกว่ามันเป็นขาขึ้นระยะสั้น หมายความว่ามันไม่ได้ช่วงนี้ตลอดเดือนมิถุนาค่ะ มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการวางแผนระยะยาว เฮ้ยงั้นสิ้นปีทำอะไรยังไงต่อดีนะ ห้า ปียังไง คือมันเป็นภาพรวมได้ แต่อาจจะยังไม่สามารถมองภาพจบได้ในระยะสั้นๆ เพราะแพรรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างแทรกซ้อนเข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนความคิดการตัดสินใจ แต่ตรงนี้จะดีในเรื่องของความคิดไอเดียสร้างสรรค์นะคะ การที่กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง การที่ได้เด็กเก่ง เด็กฉลาดไฟไอเดีย passion เนี่ย เขามาช่วยเติมเต็ม ดังนั้นเนี่ย ความคิดเห็นของคนอายุน้อยจะดีกว่านะคะ หรือใครที่สืบสานจากกิจการต่อ gen คุณพ่อคุณแม่มาอย่างเงี้ย การปรับตัวในเวอร์ชั่นเด็กอ่ะ มันจะเป็นจุดหนึ่งที่แพรรู้สึกว่าให้ความสนใจนะคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนการเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เราควรจะพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็เออเฮ้ย อย่างแบรนด์มันพอมันเป็นเป็นคนละ generation อย่างเงี้ย ปรับยังไงให้มันยังพอขายได้อยู่ได้ก็กลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่มคนอายุน้อยจะช่วยได้เป็นพิเศษและหมั่นออกงานสังคมหรือว่าไปเจอเพื่อนฝูงบ้างเพื่อที่จะได้เป็นการแลกเปลี่ยนเทรนด์หรือว่าสิ่งที่จะทำให้มี mindset ทางด้านบริหารต่อไปนั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของคนตกงานคนว่างงานหางานทำนะคะแพรรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่นิ่งๆอ่ะแต่จะยังพอมีโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะคนเคยทำงานเก่าทำงานกันมาก่อนเนี้ยอาจจะมีชักชวนหรือมันเกิดจากการที่คุณอ่ะเคยไปทำฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยไปรับจนนั่นจนนี่จนเออมันกลายเป็นงานประจำก็ได้หรืออาจจะกลายเป็นแบบผู้ใหญ่จำเราได้ก็ชวนไปทำงานต่ออะไรเงี้ยได้นะคะแต่แนะนำนิดนึงไม่ว่าจะเป็นคนทำงานเก่าด้วยกันเองที่รู้จักหรือว่าที่เพิ่งเคยเจอถามเขาก่อนว่าพี่จะไม่ได้ออกใช่ไหมคะเพราะมีเกณฑ์ที่จะไปเป็นตัวแทนของเขาได้นะคะในนี้เพื่อนเพื่อนฝูงให้ความช่วยเหลือสำคัญนะคะคุณอาจจะคือมันอาจจะเป็นเรื่องของเงินด้วยที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีเงินพอจะเข้าสังคมได้ยังไงเนี่ยในงานเลี้ยงรุ่นหรืองานแต่งเนี่ยลองแลกเปลี่ยนกันดูนะคะเผื่อจะได้โอกาสเรื่องงานใหม่ๆเข้ามาและในนี้บางคนนะคะที่ตกงานมีเกณฑ์กลับบ้านเกิดนะคะไปทำงานเก่าๆหรือว่าไปเอาแบบขยายกิจการสานต่อที่บ้านบางคนมีเวนี้ด้วยแล้วก็ฟรีแลนซ์การทำอะไรที่ จุกจิกจิปาถะระหว่างรอการสอบสมัครอะค่ะยังถือว่าพอได้เงินแล้วก็การที่สอบสมัครใดๆเนี่ยมีเกณฑ์เข้ารอบลึกหรือมีเกณฑ์สัมภาษณ์รอบต่อไปแต่แพทย์แนะนำนิดนึงนะคะว่าสถาบันหรือว่าสิ่งที่ทำเนี่ยอาจจะมีการหัวโบราณรุ่นเก่าหรือเขายังมีแบบความ conservative เลยนิดนึงนะคะดังนั้นจะพูดจาอะไรระวังนิดนึงหรือไม่รู้สึกว่าเร็วจนเกินไปไม่ตัดสินจนเกินไปแต่แพรก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องอวยกับคนที่เขาแก่กว่านะเหมือนมันมีข้อเปรียบเทียบอะไรที่คุณต้องปรับเรื่องการสัมภาษณ์ตรงนี้แต่แพรว่าเชื่อเซนส์ตัวเองค่ะถ้าจะได้เดี๋ยวมันได้เองค่ะ ส่วนในส่วนของเรื่องการเงินนะคะการเงินคนราศีสิงห์เนี่ยจุกจิกจิปาถะรายจ่ายมีแต่ออกรายเข้าดันไม่มีนะคะก็เลยรู้สึกว่าคือมันมาปุ๊บไปปั๊บเลยหรือว่าอย่างบางทีแบบเอ้ยคุณเพิ่งได้เงินก้อนนึงมาจากการตกเบิกล่าช้าเนี่ยแต่ปรากฏว่าไอ้นั่นพังไอ้นี่เสียมันมีแต่รายจ่ายที่จ่อออกตามเป็นเงาเลยนะคะดังนั้นก็แนะนำว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนอุปกรณ์มือถือ ไอ ที การสื่อสารหรือระวังการทำอะไรเสียหายและต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะอย่างที่สองมีเกณฑ์ซื้อของมาไม่ตรงปกหรือคุณสังหรณ์และเชียวว่าแบบเอ้ยถ้าซื้อตัวเนี้ยมันจะต้องมันจะต้องปล่อยตัวใหม่มาแน่เลยถูกค่ะมันอาจจะมีเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าดังนั้นจะจะเป็นช่วงที่แพรมองว่าเก็บเงินไว้ก่อน support สำหรับการในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ในเรื่องของสิ่งของที่คุณอยากได้อะมันจะได้แบบไม่เสียดายที่คิดเร็วไปนิดนึงนะคะแล้วก็เชื่อ sense ตัวเองถ้าอะไรไม่อยากจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายแบบใจแข็งกับตัวเองหน่อยว่าเฮ้ยเออฉันจะไม่ซื้อแล้วนะฉันจะแบบเออไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยพักไว้ก่อนจะดีกว่าควรมี limit เรื่องการใช้จ่ายนะคะแล้วก็การเดินทางอะไรยังปกติดีแต่แพ้เป็นว่าควรจะไปแล้ววางแผนสักนิดนึงพอมีเกณฑ์ไปแล้วมันแบบว่าทริปเขาเรียกว่าไงผิดทริปหรือว่าผิดคาดฟ้าฝนอะไรไม่ดีแล้วคุณไม่ได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นทำอะไรวางแผนสำรองและเตรียมการเรื่องเงินหน่อยก็ดีนั่นเองนะคะอ่ะกับจุดหนึ่งระวังเงินหายของหายอันนี้ถ้าเตือนตรงๆแพรให้เป็นช่วงประมาณสิ้นเดือนนะคะคือกลางเดือนครึ่งเดือนหลังไปแล้วเออมีการโดนโดนแบบว่า scamming ได้เออมันมาจากการรั่วไหลของแบบอิเล็กทรอนิกส์ ไอ ที อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะก็เป็นว่าระวังการเงินสูญเสียไปโดยใช้เหตุได้ด้วยจ้ะ สำหรับในส่วนของสุขภาพนะคะเจ็บป่วยใดๆถือว่าหายดีแต่ถ้ายังไม่ได้ต้องเจ็บป่วยอะไรเดี๋ยวจะมีแน่นอนจ้ะหนึ่งเกี่ยวข้องกับหลังก้นกบหรือว่าคุณรู้สึกว่าการนอนของคุณมันผิดท่าอะไรเงี้ยแล้วมันมีในเรื่องของเส้นจมอะไรเงี้ยแนะนำว่าไปหาหมอเฉพาะทางอย่าไปนวดนะคะในนี้กฎการที่เขาเรียกว่าไง การที่จัดกระดูกก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเหมาะกับคุณนะ เลยแนะนำว่าไปหาหมอให้ถูกจุด แล้วก็ปรับพฤติกรรมการนอนอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าเพื่อที่หรือมีการลงทุนกับสุขภาพ เช่นการซื้อ topper มารองมารองรับสรีระคุณอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะ แต่ช่วงนี้จะคิดเยอะคิดแย่บางทีคุณรู้สึกว่ามันดึงดูดพลังงานจนด้านลบ หรือคุณเจออะไรมันลบมากๆ ความคิดเห็นหมู่มากที่คนส่วนใหญ่เขาลบกันเงี้ยทำให้คุณก็อินตามตรงนั้นแพรรู้สึกว่าเดือนนี้ความคิดอารมณ์ความรู้สึกระวังเครียดง่าย หรืออย่างบางทีเรารู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองสูญเสียการเป็นตัวเองได้ง่ายจากภาวะทางอารมณ์สังคมรอบข้างนะคะ จุดหนึ่งให้ไประวังปัญหาสุขภาพของผู้ใหญ่ แล้วก็มีเกณฑ์สูญเสียได้ด้วยนะเหมือนกันนะคะ ในเดือนนี้ก็ถ้าสำคัญอยากไปใช้เวลาร่วมอะไรก็ขอให้เต็มที่เลยนะคะ แต่นี่เป็นเพียงดวงภาพรวมนะไม่ใช่ดวงเจาะจงค่ะ อ่าในส่วนของก่อนจะเข้าความรักนะคะ ใครเกิดราศีนี้มีแฟนมีเพื่อนคนรักคนใกล้ตัวเนี่ยอย่าลืมส่งคลิปนี้นะคะ ไปเล่าสู่กันฟังแล้วก็เกิดจะอยากฟังของแฟนของเจ้านายอะไรเนี่ยก็มาฟังที่นี่ได้ค่ะกับช่องของเรา PASSIONFRUIT นะคะอ่ะในส่วนของความรักนะคะ คนมีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว เกณฑ์การมีน้องท้องตั้งครรภ์มีสูงมากนะคะ หรือจะเป็นช่วงที่คุยเรื่องสินสอด คุยเรื่องในเรื่องของการขอแต่งงานการมั่นหมาย commit อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่แพ้เป็นว่าช่วงที่คุยครึ่งเดือนแรกจะดีกว่า ช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะเครียดนะคะเผลอๆดีไม่ดีคุณอาจจะมีการประชดประชันแบบทะเลาะกันแล้วเลิกก่อนงานแต่งก็ได้ อันนี้แค่เล่าให้ฟังไม่ได้บอกว่าจะเป็นจริงนะ ก็เลยบอกว่ามันจะมีเรื่องของการที่คุยอะไรไม่ลงตัวต่อกัน รักทางกายมีเกณฑ์ได้กลับมาเจอกันอยู่เหมือนกันนะคะ แต่แพ้เป็นว่าช่วงครึ่งเดือนหลังมันมีภาวะของจิตใจใครบางคน อย่าเพิกเฉย บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ toxic แล้วจะเอายังไงต่อ มันมีสถานการณ์บีบบังคับอะไรบางอย่างแต่แพรมองว่าการสื่อสารสำคัญนะคะ มีอะไรไม่สบายใจเฮ้ยเออ เราไม่ชอบเลยที่เธอเป็นแบบนี้เป็นห่วงจังอะไรเงี้ย คุยกันดีๆจะดีกว่านะคะ แล้วแพรให้เป็นว่าถ้าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดเลยนะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้ไปพักผ่อนร่วมกันไอเนี้ยเดินทางได้ตลอดทั้งเดือนเลย เพียงแต่แค่ว่าช่วงสิ้นเดือนอีกแล้วนะจ๊ะ ระวังการเจ็บป่วยระหว่างคุณหรือแฟนจากการเดินทางไกลท่องเที่ยวอะหรือตีตรงๆก็ได้เกณฑ์ติดโควิดก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในส่วนของคนรักคนโสดนะคะ คนโสด คนที่มีคนคุยนะคะ เกณฑ์ commit เกณฑ์การที่เริ่มเปิดตัว เริ่ม sharing กับเพื่อนมี แต่ต้องทำใจนิดนึงนะ ว่าใครคนนึงเนี่ยอาจจะมี choice ตัวเลือกเข้ามา เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไปเจอตัวเลือกหนึ่งที่คุยในโซเชียลแชทออนไลน์แล้วมันสบายใจนะคะ หรือเขาเองก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่อยๆไปก่อนสบายๆดีกว่า แพรให้ keyword อย่างนี้อย่างหนึ่งนะคะนะคะว่าในความสัมพันธ์มีการเชื่อและมั่นใจในตัวเองสักหน่อย เชื่อถือกัน แล้วสิ่งที่ตามมามันจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยและเป็นตัวเองนะคะ ความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้กันทั้งคู่มีความสุข จึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่พอไปต่อได้และราบรื่นนะคะ คราวนี้แพรให้เป็นว่าคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์เจอกันจากการแนะนำบอกต่องานสถานที่การเรียนรู้ หรือผู้ใหญ่แนะนำให้เพราะเห็นโสดเหมือนกันก็ได้นะคะ แอปหาคู่ได้แล้วก็เจอจากกิจกรรมกลางแจ้ง แต่ถ้าเป็นในครึ่งเดือนหลังไปแล้วไม่แนะนำนะคะ เพราะรู้สึกว่าเขาอาจจะมีการ work from home แล้วเราแบบไม่ว่างด้วย period เวลาอะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้เจอกันโดยง่ายๆนะคะ แล้วแพรก็ให้เป็นว่ามันจะมีในกรณีที่เหมือนกับอ่ะ เกินมีมีเกณฑ์ที่ใครหลายคนอาจจะแบบมี one night stand หรือการ something กันไปแล้วนะคะ แล้วก็มารู้สึกแบบไอ้คนคนนี้ใช่หรอ คนคนนี้จะไปต่อได้ มันมีการลังเลกันในภายหลังเอาเป็นว่า ค่อยๆให้เป็นเรื่องของเวลาอย่าเพิ่งคิดไปเอง หรือไปคิดว่าเขาต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะอ่ะแล้วก็ส่วนคนมีคนคุยนะคะ กล้าพูดกล้าตัดสินใจแล้วเป็นตัวว่าคุณอยากได้อะไรในความสัมพันธ์นี้ รักครั้งนี้ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าคุยแล้วไม่ใช่ฮะ มันเหมือนเสียเวลาไปมากกว่านี้มันก็มีครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งที่สองร้อยอยู่ดีกับการกระทำเดิมๆนะคะ นั่นแปลว่ามันจะไม่พัฒนาไปมากกว่านี้แล้ว เอาเป็นว่านี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดสำหรับคนราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนค่ะ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย